โรงพยาบาลอันอาลีครับในฉนวนกาซาถูกจรวดเข้าโจมตีมีผู้เสียชีวิตไปกว่า ห้าร้อย รายนะครับ เหตุการณ์เศร้าสลดครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นระหว่างที่สงครามระหว่างฮามาสกับอิสราเอลนั้นดำเนินการมาเป็นวันที่ สิบสอง แล้วนะครับ สงครามนั้นมีผู้เสียชีวิตไปกว่า สี่พันสองร้อย ราย แต่เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเศร้าสลดมากเพราะว่าเกิดการโจมตีโรงพยาบาลขึ้น ซึ่งฝ่ายอิสราเอลกับฮามาสต่างก็โยนความรับผิดชอบกันไปมานะครับ ฝ่ายอิสราเอลก็บอกว่าจรวดที่เข้าไปโจมตีโรงพยาบาลนั้นเกิดจากการยิงจรวดที่ผิดพลาดของกลุ่มฮามาสเองนะครับ ในขณะที่ฮามาสก็บอกว่านี่คือการโจมตีครั้งเลวร้ายของอิสราเอล เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นในระหว่างที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นกำลังจะไปเยือนอิสราเอลนะครับ แล้วก็กำลังจะมีการเข้าไปพูดคุยกับผู้นำของอิสราเอลนะครับ รวมทั้งผู้นำของชาติมุสลิมอื่นๆนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ ทางจอร์แดนนั้นก็ได้ปฏิเสธการที่จะพบกันระหว่างผู้นำของจอร์แดนกับประธานาธิบดีสหรัฐแล้วนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับอาจจะทำให้เหตุการณ์นั้นรุนแรงบานปลายไปได้นะครับ เพราะว่าเห็นได้ว่าเหยื่อจากสงครามนั้นมีผู้บริสุทธิ์จำนวนมากนะครับ โดยโรงพยาบาลอานาลีนั้นก็มีผู้บาดเจ็บที่เข้าไปรักษาตัวนะครับ มีทั้งเด็กนะครับ มีทั้งทารก แล้วก็มีแพทย์พยาบาลนะครับ ที่อยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ถ้าเราดูกันว่าสงครามปกตินั้นจะไม่ได้มุ่งเป้าเป็นที่โรงพยาบาลแบบนี้นะครับ ซึ่งความเสียหายครั้งนี้นั้น สหประชาชาตินั้นก็ได้บอกนะครับว่า สงครามนะครับที่จะทำให้ผู้บริสุทธิ์นั้นล้มหายตายจากไปนะครับ ต้องได้รับการยุติโดยเร็วนะครับ ซึ่งตอนนี้นั้นเราก็ยังไม่เห็นทางออกที่ชัดเจนนะครับ ว่าสงครามนั้นจะคลี่คลายไปในทางใดนะครับ ก็ได้แต่หวังว่ายอดผู้เสียชีวิตนั้นจะไม่พุ่งสูงไปกว่านี้นะครับ แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่คืบหน้านะครับ เดี๋ยวไว้มารายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ